มาลีเปิดร้านเล็กๆที่หน้าบ้านขายส้มตำไก่ย่าง แม้ว่าจะยากจนแต่เธอก็ภูมิใจในอาชีพของตัวเอง ยกเว้นมิวกี้ลูกสาวของเธอ ผู้ซึ่งไม่เคยพอใจอะไรในชีวิตของตัวเองเลยสักนิด
มิวกี้ใกล้ถึงเวลาเปิดร้านแล้ว มาช่วยแม่จัดเตรียมของขายหน่อยสิลูก ไม่เอาหรอก หนูไม่ทำงานชั้นต่ำแบบนั้น มันดูลำบากอ่ะ งั้นก็เอาไก่ไปเสียบไม้ให้แม่ที อี ไม่เอาหรอก เดี๋ยวมือหนูก็เลอะกันพอดี
มาลีได้แต่ทำใจกับนิสัยลูกสาวของตัวเอง มิวกี้มองตัวเองในกระจกและพึมพำกับตัวเองเบาๆ
ดูสิ หน้าตาฉันก็สวย ผิวพรรณฉันก็ดี ขาวอย่างกะสโนไวท์แถมยังฉลาด กิริยามารยาทงดงามอย่างกับลูกคุณหนูท่านหนึ่ง คนอย่างฉันจะไปเป็นลูกแม่ค้าขายส้มตำไก่ย่างได้ยังไง อ๋อ หรือว่ายายแม่ค้าขายส้มตำไก่ย่างคนนี้ขโมยฉันมา จริงๆแล้วฉันเป็นลูกสาวเศรษฐีท่านหนึ่ง
มิวกี้ตรงไปหาแม่ที่กำลังขายส้มตำอย่างขยันขันแข็ง แม่
อ้าว มิวกี้ มาพอดีเลย วันนี้ลูกค้าเยอะ มาช่วยแม่ขายของหน่อย ไม่ หนูไม่ช่วย แต่หนูมีเรื่องจะถามแม่ สรุป หนูเป็นลูกแม่จริงๆไหม ก็จริงนะสิ แกเป็นลูกแม่ ถามอะไรแปลกๆเนี่ย หนูจะเป็นลูกแม่ได้ยังไง พวกเราดูต่างกันมาก หนูเกิดมาหน้าตาดี ผิวสวย ฉลาดเรียนเก่ง อย่างกับลูกผู้ดีมีชาติตระกูล แล้วดูแม่สิ ขี้เหร่ก็ขี้เหร่ เนื้อตัวสกปรกมอมแมมดูไร้การศึกษา คนละชั้นกับหนูขนาดนี้ จะเป็นแม่ลูกกันได้ยังไง มิวกี้ แกเอาอะไรมาพูด แกเป็นลูกแม่จริงๆ หนูไม่เชื่อ หนูเป็นลูกเศรษฐี แม่ขโมยหนูมาจากพวกเขาใช่ไหม เอาหนูไปคืนพ่อแม่ที่แท้จริงเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นหนูจะแจ้งตำรวจข้อหาลักพาตัว
ไม่ว่าแม่จะอธิบายยังไงมิวกี้ก็ไม่ฟัง เธอปักใจไปแล้วว่าตัวเองเป็นลูกเศรษฐี และเธอก็ประกาศตามหาพ่อแม่ที่แท้จริง เธอหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้เจอกับพวกเขา และเวลาก็ล่วงเลยไปหลายเดือน เธอก็ยังไม่เจอพ่อแม่เศรษฐีที่ตัวเองตามหา
เจอไหมล่ะ พ่อแม่เศรษฐีที่แกตามหา ไม่เจอเลยค่ะ จะไปเจอได้ไงล่ะ ก็แม่คือแม่จริงๆของแก หนูไม่เชื่อ ยังไงหนูก็เป็นลูกเศรษฐี หนูขอร้องล่ะ เอาหนูไปคืนพ่อแม่ที่แท้จริงเถอะ ไม่เชื่อก็แล้วแต่แก อยากมโนว่าเป็นลูกใครอะไรก็ตามใจเลย แม่ขี้เกียจอธิบายล่ะ งั้นเราไปตรวจ ดี เอ็น เอ กันเถอะ จะได้รู้ว่าหนูเป็นลูกแม่จริงๆไหม ดี เอ็น เอ อยู่บนหน้าแกแล้วไง ดูสิ แม่กับแกหน้าเหมือนกันอย่างกับแกะ จะต้องไปตรวจเสียเงินเสียทองอีกเหรอ ยังไงหนูก็จะตรวจ และแม่ต้องจ่ายเงินค่าตรวจด้วย
มาลีไม่รู้จะทำยังไง จึงยอมตรวจ ดี เอ็น เอ ตามที่ลูกสาวต้องการ
ผลตรวจเป็นยังไงคะหมอ หนูไม่ใช่ลูกผู้หญิงคนนี้ใช่ไหม
คุณสองคนเป็นแม่ลูกกันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่จริง หมอโกหก แม่บังคับให้หมอพูดใช่ไหม
หมอเป็นหมอ มีจรรยาบรรณ ไม่พูดโกหก และไม่มีใครบังคับทั้งนั้น หมอขอตัวก่อนนะครับ
มิวกี้ร้องไห้หนักมาก เธอรับไม่ได้กับสิ่งที่ได้ยิน เธอเนี่ยนะจะเป็นลูกแม่ค้าขายส้มตำไก่ย่างได้ยังไง
มิวกี้ ยอมรับความจริงเถอะ แกเป็นลูกแม่จริงๆ แม่คลอดแกออกมาเอง แกจะไปถามหาพ่อแม่เศรษฐีที่ไหน ทำไมหุ่นต้องเป็นลูกแม่ด้วย หนูไม่อยากเป็นลูกแม่ค้าขายส้มตำไก่ย่าง หนูอยากเป็นลูกเศรษฐี ถ้าไม่อยากเป็นลูกแม่ค้าอย่างฉัน งั้นแกก็ไปตามหาพ่อแม่เศรษฐีของแกให้เจอละกัน ฉันละเหนื่อยกับแกจริงๆ ความจริงก็คือความจริง ถ้าแกไม่ยอมรับความจริง แกก็จะทนทุกข์จนวันตาย ซึ่งแม่ก็ไม่สามารถช่วยอะไรแกได้นะ จะทุกข์จะสุขคือสิ่งที่แกเลือกเอง